เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันนะครับคันนี้เป็น Toyota โซลูน่า ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยๆเลยกับราคาย่อมเยา 28,500 บาทครับราคาจักรยานขี่กันแดดกันฝนเดินทางไกลข้ามภาคข้ามจังหวัดได้สบายครับ 28,500 บาทรถใช้งานได้ปกติครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ แม็กหล่อๆครับยางดอกดี สีสันเดิมบางรอบคันครับยังเงางามยังสวยตามรูปเลยครับ รถปี 97 ครับเกียร์ธรรมดาเล่มเอกสารชุดโอนครบๆนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยมีสวยๆถูกๆไว้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย ห้องเครื่องเดิมสะอาดคันหน้าเรียบเดิมครับไม่มีรอยชนหนัก ตะเข็บซ้ายขวาซุ้มโช้ครอยปั๊มรอยพับเดี๋ยวงานยังอยู่ครบ เกียร์ธรรมดาไม่ต้องกลัวมีปัญหา หน้าต่างเป็นมือหมุนครับเบาะหนังไม่ขาดนะครับ ห้องโดยสารสะอาดเดิมทั้งข้างหน้าข้างหลัง ท่านใดสนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเองพิกัดดูรถอยู่กำแพงแสนนครปฐมครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ